ในนามคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการตรวจเยี่ยม ติดตามด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และเฝ้าระวังป้องกันแก้ไขปัญหาสุขภาพจิตนักเรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา ตำบลนาทัน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 408 คน ปัจจุบันรวมมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 22 คน ซึ่งเป็นครู 18 คน โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา มีการกำหนดพื้นที่การควบคุมความปลอดภัย มีป้ายสัญลักษณ์และอุปกรณ์ควบคุมความปลอดภัยภายในสถานศึกษาอย่างครอบคลุมในทุกด้าน มีแผนเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา มีแผนเผชิญเหตุความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างชัดเจน สถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อม และบรรยากาศที่มีความปลอดภัยต่อนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา จัดระบบโครงสร้างในการบริหารจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษา มีระบบข้อมูลสารสนเทศ การให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยภายในสถานศึกษา มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการเพิ่มความปลอดภัยภายในสถานศึกษากับชุมชน ผู้นำ และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน มีช่องทางการติดต่อสื่อสารประสานงานที่หลากหลาย จากสถานศึกษาสู่นักเรียน ชุมชน และผู้รับบริการทุกคน อาทิเช่น กลุ่มไลน์ผู้นำชุมชน กลุ่ม Messenger สภานักเรียน เพจโรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนาเป็นต้น พร้อมทั้งมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ครอบคลุมทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมบ้าน การมอบทุนการศึกษา ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ระบบบริหารจัดการข้อมูลโรงเรียนเรียนรวม เป็นต้น ทั้งนี้โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนาได้มีการจัดกิจกรรมเสริมสร้างความรู้ ความเข้าใจด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาให้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง และบุคคลทั่วไปในชุมชนอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งมีระบบการช่วยเหลือ เยียวยา ฟื้นฟูจิตใจผู้ประสบเหตุ ความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษา โดยผู้ประสบเหตุทุกคนได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายที่กำหนด โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา จะพัฒนาระบบด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา และชุมชนมีความปลอดภัยในการใช้บริการของสถานศึกษาแห่งนี้ ภายใต้การบริหารงานของผู้อำนวยการลิขิตเวงวิถา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา ขอบคุณครับ